สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักข่าวอิสรารายงานว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสาโรจน์ พึงรำพัน เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ยื่นหนังสือลาออกราชการเป็นทางการหลังจากเข้ารับตำแหน่งเลขาปปช.เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนายสาโรจน์จะครบกำหนดเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แหล่งข่าวจากสำนักงานปปช.เปิดเผยว่า ยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงในการยื่นหนังสือลาออกราชการของนายสาโรจน์แต่ในช่วงการดำรงตำแหน่งเลขาปปช.ที่ผ่านมานายสาโรจน์ได้รับแรงกดดันในการทำงานหลายเรื่องขณะที่ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสาโรจน์ พึงรำพันธ์เคยปรากฏชื่อเข้ารับสมัครเป็นกรรมการการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.ด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการตรวจเงินแผ่นดิน ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิสราได้พยายามติดต่อนายสาโรจน์เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงถึงกรณีดังกล่าวแต่ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะที่ก่อนหน้านี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสาโรจน์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ปปช.มีมติรับสอบคลิปเสียงการสนทนาระหว่างแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา นายสาโรจน์ระบุว่าเรื่องดังกล่าวมีการร้องเรียนมาที่ปปช.ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มีคนร้องเรียนคดีสำคัญเป็นที่สนใจของประชาชนและที่สำคัญคือปปช.จะต้องรายงานและสรุปรายงานว่า มีการกล่าวหาใครว่าอย่างไรบ้างต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ส่วนกรณีที่มีการกำหนดระยะเวลาการสอบประเด็นดังกล่าวภายใน สิบ วันนั้นนายสาโรจน์ระบุว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจหลังจากที่ประชุมรับทราบแล้วจะมีการกำหนดประเด็นและสิ่งที่จะต้องไปดำเนินการในเบื้องต้นรวมถึงระยะเวลาและเมื่อดำเนินการเสร็จที่ประชุมมอบหมายมีมติแล้วก็จะต้องกลับมารายงานที่ประชุมเพื่อพิจารณาในขั้นตอนต่อไปไม่ได้หมายความว่าเสร็จสิบวันและจะต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญตามที่ปรากฏในข่าวพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เร่งรัดอะไรขนาดนั้น ส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบนายสาโรจน์ระบุว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการรับมาตรวจสอบซึ่งตามปกติหากมีคนร้องเรียนเข้ามาสำนักงานปปช.ก็จะพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขหรืออยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของปปช.หรือไม่ถ้าอยู่ในอำนาจหน้าที่ก็จะรับมาตรวจสอบซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมกับการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ก็เป็นกระบวนการตรวจสอบเหมือนเรื่องอื่นปกติทั่วไป ถ้ามีประเด็นหรือรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบน้อยก็อาจใช้เวลาไม่นานแต่หากมีรายละเอียดมากนั้นส่วนใหญ่แล้วกรอบระยะเวลาทั่วไปหากไม่เสร็จภายในหกเดือนก็จะต้องรายงานกลับมาว่ามีข้อขัดข้องอย่างไร ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้ทำไมถึงมีความเร่งรีบในการตรวจสอบนั้นนายสาโรจน์ยืนยันว่าไม่ได้เร่งรีบเป็นเรื่องที่มอบหมายให้ไปดำเนินการและกลับมารายงานว่าการดำเนินการตามประเด็นที่ได้รับมอบหมายมีความคืบหน้าอย่างไรก็เป็นการเร่งรัดในคดีสำคัญทั่วไปอยู่แล้วและปราศจากข้อจำกัดทางการเมือง สำหรับการเรียกสอบพยานหลักฐานในคดีนี้นายสาโรจน์ระบุว่าต้องไปดูพยานหลักฐานที่ปรากฏเรื่องของคลิปเสียงก็จะต้องไปตรวจสอบความถูกต้องของข้อความเนื่องจากมีการสนทนาสองภาษาทั้งภาษาไทยและต่างประเทศต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่ามีความถูกต้องในการแปลหรือไม่เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนเพราะต้องถอดบทข้อความสนทนาให้มีความชัดเจนเพราะสาระสำคัญอยู่ที่ข้อความส่วนจะต้อง ใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาหรือไม่นั้นก็สามารถทำได้หลายมิติซึ่งในชั้นตรวจสอบจะเข้าสู่สำนวนเป็นพยานหลักฐานต่อเนื่องไปถึงในชั้นไต่สวนและหากจำเป็นต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโดยตรงต้องยอมรับว่าในเบื้องต้นในช่วงระยะเวลาตรวจสอบสั้นๆมีหลายวิธีหรืออาจเชิญคนไทยที่มีความรู้สามารถพูดฟังหรือสื่อสารภาษาดังกล่าวได้ก็เอามาให้ข้อมูลในประเด็นดังกล่าวได้ไม่ต้องถึงขั้นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบ ส่วนจะต้องเรียกนางสาวแพทองธารมาให้ข้อมูลด้วยหรือไม่นายสาโรจน์กล่าวว่าถ้ามีความชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องเรียกและหากข้อมูลเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหาก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ส่วนกรอบจริยธรรมมีความกว้างมากนายสาโรจน์ยืนยันว่ากรอบจริยธรรมมีหลักชัดเจนในเรื่องต่างๆว่าอย่างไรถึงจะผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงและมีบรรทัดฐานในการดำเนินคดีเพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีแรกรวมถึงศาลก็มีกรอบในการวินิจฉัยในเรื่องจริยธรรมเช่นกัน ส่วนประเด็นในการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นนายสาโรจน์กล่าวว่าจำรายละเอียดไม่ได้แต่ที่สำคัญเป็นเรื่องของความชัดเจนของคลิปเสียงเพราะถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญต้องไปตรวจสอบหลักฐานนี้ก่อนและกลับมารายงานว่าผลเป็นอย่างไรเพื่อพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปส่วนเรื่องนี้หากศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาปปช.จะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นนายสาโรจน์ชี้แจงว่าในเบื้องต้นไม่จำเป็นโดยเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาในส่วนของคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญแต่ของปปช.เป็นเรื่องการฝ่าฝืนจริยธรรมซึ่งเป็นเรื่องของพฤติกรรมการกระทำเป็นคนละส่วนกันแต่ก็จะทำควบคู่กันไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน ไม่ได้หนักใจเพราะปปช.มีหน้าที่ทำคดีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่แล้ว รวมไปถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครอบคลุมไปหมดก็เป็นไปตามที่ปรากฏเป็นข่าวมีเรื่องเข้ามาเยอะแยะไปหมดแต่เราต้องตั้งหลักให้ดียึดหลักกฎหมายไม่ว่าผลจะออกมาซ้ายหรือขวาก็จะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเราจึงต้องอธิบายเหตุผลให้ได้